วัดเนรมิตวิปัสสนา ตั้งอยู่ในอำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลย วัดตั้งอยู่สูงเด่นอยู่บนเนินเขา ห่างจากพระธาตุศรีสองรักเพียงเล็กน้อย พระอุโบสถและเจดีย์ภายในวัดก่อสร้างด้วยศิลาแลงทั้งหลัง และมีพระอุโบสถขนาดใหญ่ตกแต่งอย่างวิจิตรงดงามตามศิลปะภาคกลาง มีขนาดใหญ่ที่สุดในเกิดจากจินตนาการสร้างสรรค์ออกแบบ โดยพระและเณรมีภาพจิตรกรรมที่สวยงามประดับ อยู่โดยรอบมีพระพุทธชินราชจำลองเป็นพระประธาน และมีหุ่นขี้ผึ้งของหลวงพ่อพระมหาพันธ์ ศีลวิสุทโธซึ่งเป็นผู้ริเริ่มสร้างวัดและได้มรณภาพแล้วบริเวณพื้นที่โดยรอบมี การจัดแต่งสวนและต้นไม้ร่มรื่นสวยงามและมีต้นไม้ที่สำคัญทางพุทธศาสนาคือต้นสาละ เป็นต้นไม้ที่พระพุทธเจ้าทรงประสูติเป็นสถานที่ที่ใครเดินทางมาถึงด่านซ้าย ไม่ลืมแวะไปนมัสการและเที่ยวชม สิ่งที่น่าสนใจภายในวัด 1. อุโบสถวัดเนรมิตวิปัสสนา ทำด้วยคอนกรีตเสริมเหล็กประกอบด้วยคานคอดิน อุโบสถเป็นลักษณะแบบทรงไทยก่ออิฐถือปูน หลังคามุงด้วยกระเบื้องเซรามิกฝาผนังเป็นศิลาแลง ที่นำมาจากจังหวัดลำพูนและจังหวัดปราจีนบุรี พื้นของอุโบสถปูด้วยหิน แกรนิตสีชมพูจากแหล่งหินแกรนิตในจังหวัดเลย ประตูหน้าต่างเป็นไม้มะค่าแผ่นเดียวเมื่อเข้ามาในโบสถ์จะพบ กับความงดงามของพระประธานปางมารวิชัยซึ่งมีพุทธลักษณะคล้ายกับพระพุทธชินราช โอสถจำลองแบบมาจากวัดมหาธาตุจังหวัดพิษณุโลกทั้งยังมีภาพจิตรกรรมฝาผนังลวดลายอ่อนช้อยด้วยศิลปะของช่างเขียนชาวด่านซ้าย ซึ่งใช้เวลาวาดนานถึง 8 ปีเป็นภาพเกี่ยวกับพุทธประวัติ ภาพพระเวสสันดรชาดกและภาพทศชาติรวมทั้งมี พระพุทธรูปปางนาคปรกพระแก้วมรกตรูปเหมือนหลวงพ่อโต 2. มณฑปพระครูภาวนาวิสุทธิยาน เป็นมณฑปที่สร้างด้วยศิลาแลงเช่นกันที่มณฑปแห่งนี้ตั้งของหุ่นขี้ผึ้งของหลวงพ่อมหาพันธ์ศีลวิสุทโธหรือพระครูภาวนาวิสุทธิยานซึ่งเป็นผู้ร่วมกับพุทธศาสนิกชนร่วมกันสร้างวัดแห่งนี้ขึ้นรวม ทั้งสังขารของหลวงพ่อซึ่งไม่เน่าเปื่อยให้พุทธศาสนิกชน และลูกศิษย์ได้มากราบไหว้ การเดินทาง 1. โดยรถยนต์ส่วนตัว จากตลาดอำเภอด่านซ้ายผ่านวัดพลชัย ผ่านพระธาตุศรีสองรักขับรถเลยมาอีกหน่อย จะเห็นแยกซึ่งจะมีป้าย ของวัดเนรมิตวิปัสสนาให้เลี้ยวขวาขึ้นไปบนเนินเขาอีก 500 เมตรถึงบริเวณวัด 2. โดยรถสาธารณะจากอำเภอด่านซ้ายสามารถเหมาสามล้อที่มีให้บริการอยู่ทั่วไป รวบรวมข้อมูลโดย นางสาวปวีณาวงศ์ประมวล นักศึกษาชั้นปีที่ 3 คณะศิลปศาสตร์สาขาวิชาภาษาอังกฤษ มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี นักศึกษาฝึกงานที่บริษัท Magic on Tour จำกัด ช่วงเดือนพฤษภาคม ถึงกรกฎาคม 2559 จัดทำโดย บริษัท Magic on Tour จำกัด